สวัสดีครับพี่
ครับ
วันนี้มา หาอาจารย์นี่มาตรวจดวงชะตา
ครับ
ครับพอดีผมถ่าย พอดีว่าเจอจังหวะอาจารย์เนี่ย ท่านบอกว่า พี่มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเขาที่นั่งอยู่
โอ้
คืออะไรครับเป็น อาจารย์ที่ทักไว้เนี่ยเป็นคือองค์รู้สึกว่าหลายองค์เหมือนกันคือองค์อะไรบ้าง ที่รู้สึกมา ว่ามีองค์อย่างที่อาจารย์พูดไหม ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับพอจะพูดได้ไหมว่า
ครับ
เป็นจริงอย่างที่อาจารย์ว่าแล้วรู้สึกได้ยังไงว่า มีองค์แล้วพี่รู้สึกว่าเป็นองค์จริงไหมลองพูด ให้คร่าวๆหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงฮะที่คนมีองค์เนี่ยมันเป็นยังไง
ครับก็ ที่จริง มันก็เป็นอยู่ภายในเรานานแล้วครับ
อ่า
จะชอบสวดมนต์ชอบไปวัดอะไรเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่า
อืม ดังหน่อยหนึ่งก็ได้
เราก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไรอะไรเงี้ยครับเวลาที่เราไปสัมผัสตามสถานที่หรือว่า
อ่าอ่า
ไปทำบุญที่ต่างๆเนี่ยครับ
อืม
มันไม่รู้ว่าสิ่งที่มาสัมผัสกับเราเนี่ย เป็นองค์หรือเป็นอะไรเนี่ยไม่รู้เลย
อืม
เราก็ได้แต่ว่า
แต่รู้ว่ามีสิ่ง
มีอะไรแปลกๆกับตัวเองใช่
มา อ่า
หรือว่าอะไรจะเกิดล่วงหน้า มันจะ มีอะไรให้เรารู้สึกก่อนเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าฝันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนว่าท่านเตือนเราก่อน
ใช่ใช่
ว่าจะเดินทางไปตรงนี้เฮ้ยอย่าไปนะมันต้องมีอะไรสักอย่าง
ใช่ ครับ
อย่าเพิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่หรือว่าบางที อะไรจะเกิดขึ้นล่วงหน้าอย่างเงี้ยมันจะมีฝัน
อืม
มาบอกเป็นลักษณะเป็นนิมิตเป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ไม่ได้บอกโดยตรง
ซึ่งมันก็ ไม่ตรงว่าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าเราต้อง บางทีตีความเองเนี่ยครับหรือว่า
อืมอืม
อาจจะเป็นนิมิตที่เป็นมงคลมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลเป็นพระพุทธเจ้าเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นไปเลย
ครับ
หรือว่า บางทีถ้าสวดมนต์อยู่มันจะเป็นคล้ายๆเรารู้สึกขึ้นมาเป็นความคิดผุดขึ้นมาในระหว่างสวดมนต์อะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่า
เหมือนว่ามีคนมาส่วนร่วมไหม
มันจะมีอะไร ใช่ใช่ก็จะเป็นลักษณะ
อ่า เวลาสวดมนต์เหมือนคนมานั่งร่วมด้วย
ใช่ก็จะ
มาฟังสวดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ อาจารย์ก็มีขนลุก
อืม แล้วอาจารย์ที่ว่าอาจารย์แห้วทักเมื่อกี้บอกว่าพี่มีองค์กี่องค์นะ องค์ใหญ่นี่คือองค์อะไรองค์ใหญ่หมายถึงอะไร
เอ๊ะผมก็ ท่านก็บอกพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์อะไรเงี้ย
เหรอ
<laughs> หลายองค์ท่านก็บอก
องค์ศิวะเลยนะ องค์ศิวะเหรออ๋อ
นะใช่ใช่ แต่ผมเองส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าองค์ไหน
อืม
คือเรา
คือไม่ได้
อยู่คนเดียวเราก็ไม่รู้
ท่านก็ไม่ได้บอกว่าบ่งชี้ว่าเป็นองค์ศิวะ
ใช่ ใช่
องค์ศิวะคือองค์อะไร
ใช่
ก็ไม่เห็นตัวไม่เห็นท่านเลย
ก็ไม่รู้ใช่
อืมเป็นแค่เพียงมีเสียงมากระซิบ
เพราะว่า มีเสียงหรือว่าบางทีเป็นฝันเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าจะเป็นท่านไหนยังไงเลยนะครับ
อืม
ก็คืออยู่คนเดียวมันก็เลยได้แต่ เหมือนกับสอนตัวเองว่าไม่ ปล่อยวางไปครับเพราะว่ากลัวว่า ไม่มีใครคอยบอกชี้นำเงี้ยครับกลัวจะผิดทาง
อืม อืมอืมอืม
กลัวจะหลงทางก็เลย
พอรู้แล้วว่ามีสิ่งอะไรที่อยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
รู้ ครับ
แต่เราไม่ คือมันทำไม่ถูก
ใช่ครับไม่รู้จะไปยังไง
ว่าเอ๊ะต้องเริ่มต้นตรงไหน
อ่าใช่
อืม
พอได้ไป
แล้วก็ไม่มีใครมาบอกว่า เทพอยู่ด้วยนะเทพต้องการตรงนี้งานก็ไม่มี
ไม่มี
คือเรียนรู้เอาว่าเนี่ยต้องมีอะไร <laughs> สิ่ง
ใช่
ข้างๆ
ครับ
แล้วมาเจออาจารย์ คือต้องฝันเกี่ยวกับอาจารย์ไหมหรือว่าเกี่ยวกับปู่ย่านาคราชที่นี่ไหมฮะ
ผมฝันก็ล่าสุดนี้ก่อนมานี่ก็ฝัน เหมือนกัน
อืม
ครับ
ฝันว่า
ก็ ในหลวงร9อะครับ เหมือนเป็นเสียงพูดใช่ใช่ครับว่าท่านก็สร้าง
ก่อนมานี้ใช่ไหม ฝันเห็นรอเก้า
ท่านเห็นร9ท่านอยู่ที่คล้ายๆกับเป็น คล้ายๆศาลเจ้าที่นี่แหละ <laughs> มันเป็นตึกตึกสูงๆแล้วก็เป็นจีนใช่ครับ
อืม เป็นตึกๆเป็นจีนๆ อ่า
ในฝันก็
เห็นเป็นองค์รอเก้าเลยใช่ไหม
เป็นเป็นเสียงพูดนะครับว่าในหลวงร9ท่านก็ยังสร้าง ที่ให้คนกราบไหว้บูชา คือผมจับใจความในฝันผมได้ <laughs> แค่เนี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อในมีคนบอกว่าในหลวงท่านยังสร้าง
ท่านก็ยัง
สิ่งที่คนกราบไหว้อยู่
ใช่ที่ให้คนเคารพบูชาเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินเราลักษณะเนี้ยครับ
ก็เห็นภาพตรงนี้เลย
ใช่ก็คือก็เป็นลักษณะ
อ๋อ
เป็นจีนๆเป็นตึกเนี่ย
อืม
ผมก็เดาว่าก็มีที่นี่ <laughs>
อ๋อเหรอฮะ
ก็เลยพอดีวันนี้ไปทำบุญก็แวะมาด้วย
อ๋อ
เลย
เขาสื่อถึงรอเก้า
ครับ
แต่ไม่ใช่รอเก้าบอกว่า
ไม่ใช่
อ๋อมีคนบอก
ใช่ครับเหมือนเป็นเสียงที่คล้ายๆมาสอนมาอธิบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่ใช่
เหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหมายถึงรอเก้านั่นแหละ
ใช่
เออ
เป็น
คือมันพูดยากเนาะพี่ว่า ไอ้บางคนก็คือองค์อะไรบางคนเขาก็ไม่รู้เนาะว่า แต่เรารู้ว่า มันมีสิ่งเหล่านี้
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อยู่
ครับ
แล้วตอนนี้พี่พอจะ เห็นอาจารย์บอกว่าจะมีสำนักนี่คืออะไรฮะ
อ๋อคือ ก็ผมก็ไม่ถึงกับว่าจะตั้งสำนักอะไร <laughs> แต่คือส่วนตัวที่บ้านมันอยู่ติดเขาไงครับก็ทำเป็นถ้ำจำลองไว้
อ่าแล้วเป็นยังไง อ่า อ่า
แล้วก็มีพระพุทธรูปมีอะไรที่เราสะสมไงครับมีเจดีย์
อืม
ก็คือ เราก็อยู่ตรงนั้นคนเดียวปฏิบัติอยู่คนเดียว <laughs> มันอยู่ติดเขาแล้วมันสงบ
ไปปฏิบัติธรรมมาเหรอ
นอนนั่นเลย
อยู่บนเขา
อยู่ติดเขาครับ
อยู่ติดเขาเขาอะไรฮะ
อยู่ติดเขาชื่อเขาบารมี
เขาบารมี
ใช่อยู่
อำเภออะไรฮะ
ห้วยบงด่านขุนทด
ฮะ ด่านขุนทด
ใช่
อืมอ๋อนี่ออกไปแล้วใช่ไหมเป็น
อยู่นี่เลย
เหมือนคล้ายๆสำนัก
ก็ ก็ไม่ได้คือไม่ค่อยมีคนรู้จักใช่
คิดก็คงสำนักแหละเพราะว่าแต่ว่าเราคิดว่าก็คือไปอยู่นั่นแหละเออแต่ว่า
ใช่เราก็เป็นอยู่ปฏิบัติคนเดียวไป
เราไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นสำนักหรืออะไรคือเราอยากไปอยู่แบบนั้น
ใช่ครับ ครับคือที่มันสงบดีใช่สงบ
สงบ เหมือนว่าจำศีลเหมือนว่าสวดมนต์ภาวนามันจะมีสมาธิ
อยู่แบบธรรมชาติ ใช่ อยู่สบายดี
อ๋อ เหรอฮะ
ครับพอไปอยู่บ้านที่
อืม แล้วเรากลับบ้านช่วงนั้นกลับมีกลับบ้านไหมช่วงไหน
ในเมืองเนี่ยหลังๆมาก็เลยไม่ค่อยกลับไปนอนแต่ว่าแต่ลูก
อ่ะแล้วครอบครัวล่ะครับไปอยู่ด้วยเหรอไปอยู่บนเขาป่ะ
เขาจะมาแค่เสาร์อาทิตย์ครับ เขามาเสาร์อาทิตย์ลูกภรรยากับลูกสาว
อืม
พอวันจันทร์เขาก็กลับไปทำงานที่เขาก็นอนบ้านที่ในตัวตลาดตัวอำเภอ
อืม อืม
ครับอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ผม
อืม
แต่ว่าผมนี่ถ้ากลับไปนอนบ้านเดิมมันรู้สึก
อึดอัด
อึดอัด
<laughs> เหรอ
<laughs> แต่ก่อนก็ไม่อึดอัดทำไมมันอึดอัดไม่รู้
เออ อยู่ใกล้แบบเอาอยู่ใกล้ภรรยาไม่ได้ละ
ก
ประมาณนี้ป่ะ
็อยู่ได้ปกติครับพยายามที่จะ ปรับตัวกันอยู่นานครับกว่าจะจูนกันได้ว่า
ปรับตัวออกหรือปรับตัวเข้า
ปรับตัวให้อยู่กับเขาได้อย่าง
คือปรับตัวเข้า
พอดีใช่เขาก็
อ๋อ
จากที่ไม่สวดมนต์เขาก็หมั่นสวดมนต์ตามเราอย่างเงี้ย ตอนแรกนี่เกือบเลิก
อ๋อเขาภรรยาก็ปรับเข้ามาหาเราด้วย
ใช่ครับภรรยาก็พยายามปรับหาเราด้วย เราก็พยายามที่จะ ให้เป็นปกติเหมือนทั่วไปไม่ถึงกับ ไม่อยู่ด้วยเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็อยู่เป็นเพื่อน
ก็เราก็ยังถือว่าเรายังไม่เต็มองค์
ใช่ใช่เราก็
อืม
แต่ก็ ส่วนใหญ่ผมก็ถือศีลแปด <laughs> คือมันอยู่คนเดียวอยู่แล้วไงมันก็ถือได้
โอ้ อ๋อเหรอ อ๋อตอนนี้ฉีกไปอยู่คนเดียวเลยเลยละยาวเลย
แต่ว่า ใช่ ยาวก็นาน
อ่าแล้วแฟนก็ไปส่งข้าวอย่างนี้ใช่ไหม
ก็จะมีน้องพนักงานคือด้านล่างเป็น
อ่าช่วงที่เราไปอยู่บนเขานี่เป็นวันหยุดเหรอ
ทุกวันเลยอยู่ทุกวัน
อ้าวแล้วไม่ได้ทำงานอะไรใช่ไหม
ผมทำคือด้านล่างมันเป็นรีสอร์ทของตัวเอง
อ๋อ
แล้วผมก็ทำเกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยคอมพิวเตอร์มันก็อยู่ที่ไหนก็ได้
อ๋ออืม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 
เราก็เลย ไม่จำเป็นต้องไปอยู่
อ๋อมีรีสอร์ท
ใช่
ชื่ออะไรรีสอร์ทอะไร
ชื่อทัชคาโนรีสอร์ท
อะไรนะ
ทัชคาโนรีสอร์ท
คัทาโนรีสอร์ทอยู่อำเภอด่านขุนทดนั่นแหละ
ครับครับ
อ๋อก็ลูกเมียก็ดูแล
ก็มีลูกน้องอยู่ข้างล่าง
เราก็ประมาณจะ
เราอยู่บนเขา
<laughs> ตามที่อาจารย์พูดไปเลยนะ
<laughs> ครับครับ
ก็คิดจะไปบวชแล้วฮะอาจารย์พูดอยู่ท่อนหนึ่งประมาณหนึ่งว่า
ก็ตอนแรกบวชนั่นก็กะว่าไม่สึก ตอนสึกนี่ก็ร้องห่มร้องไห้ ตอนสึก <laughs> มันเสียดายผ้าเหลือง
อ๋อร้องไห้เหรอ
เราก็ร้อง
อ่าแล้วใครบังคับถึงไหมหรือว่าครอบครัวโอ๊ยสึกเธออะไร
ก็คือใช่ครับก็คือทางตอนนั้นก็ยังไม่ได้แต่งงานนะครับแต่ว่ามันก็ยังวัยรุ่นยังหนุ่มอยู่ พ่อแม่เขาก็ยัง
อืม อ๋อมีซึมซับตั้งแต่วัยรุ่น
ตั้งแต่บวช
บวชนั่นน่ะนะ
ครั้งแรก
อืม
มันก็ตั้งแต่นั้นก็คือเหมือนกับมันฝังใจเรามาครับ
อืมอืมอืมครับ โอ้นี่ก็คือตามที่อาจารย์ได้ทัก
ใช่
เป๊ะ
เป๊ะ
ทุกถ้อยคำเลยตั้งแต่บวช
เป๊ะ <laughs> ตั้งแต่เรื่องแฟนเรื่องอะไรหลายทีแล้ว
<laughs> เออเออเออ
<laughs> หลายเรื่อง
มีเรื่องอะไรอีกนะเรื่องอะไรนะ
ก็อย่างเรื่องกับภรรยาอย่างเงี้ยครับ
อืม
อาจารย์บอกว่าไม่ได้เลิกกันหรอก ตั้งแต่นานหลายปีแล้ว <coughs> ตั้งแต่ตอนนู้นนะครับ
อ่า ไม่ได้เลิกแต่ว่าเรามี
ไม่ได้เลิก คือ
มี
เรามี
ธรรมะมีองค์ที่เหมือนว่าท่านจะเอาไป
ใช่
ช่วยเหลือคนหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจ
ตรวจดวงชะตาให้ช่วยเหลือคนเดือดร้อนอะไรเปล่า
ครับ ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่า
ก็ยังไม่รู้อีกใช่ไหมตอนนี้
ไม่รู้ครับผมก็เลย
ยังงงๆอยู่ว่าคือเขาต้องการให้เราทำอะไร
ใช่ใช่
แต่ว่าเหมือนว่าท่านองค์ที่ว่าเนี่ยให้เราออกมาอยู่ข้างนอกแล้วล่ะ
เลย ก็ อาจจะเป็นอย่างนั้นคือเรารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มัน
อึดอัด
เราชอบอย่างเงี้ยครับเราอยู่เขาแล้วมัน
มันไม่ใช่ที่เราละ
ใช่ที่เดิม
ก็คือเหมือนว่า องค์ท่านก็บอกว่า ทางบ้านไม่เดือดร้อนแล้วมั้งอะไรเนี่ยเนาะ
ครับ
ก็ออกมาได้แล้ว
ครับ
ต่อไปนี่คง จัดดูดวงเต็มที่มั้ง <laughs> เอออาจารย์ว่าเดี๋ยวมาครอบครูให้ทีหลังนี่
โอ้ยไม่ <laughs> ไม่ขนาดนั้น <laughs> ต้องมาดูกับอาจารย์ <laughs> ก็น่าจะ
เดี๋ยวเราตาม คุณพี่ไปนะครับวันนี้มาสัมภาษณ์มาเจอก็เห็นอาจารย์บอกว่ามีองค์อะไรอยู่ด้วยแล้วก็ ก็ได้สัมภาษณ์พี่ชื่อพี่อะไรนะครับ
ชื่อแอปครับ
คุณแอปนะคุณแอปนะครับไปมีรีสอร์ทแล้วก็ให้ทางบ้านให้ภรรยาให้ลูกดูรีสอร์ท
ครับ ครับ
ตัวเองก็ไปเหมือนจะไปเป็นปฏิบัติธรรมเต็มตัวนะฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับรีสอร์ทของพี่แอปว่า
โอ้ได้เลยครับยินดีครับ
แล้วไปดูสำนักไปถึงไหนแล้ว
ได้ครับยินดี
<laughs>
<laughs> อย่าเรียกว่าสำนักเลยเป็นเรียกว่าถ้ำดีกว่า
สำนัก ถ้ำ <laughs> โอเค
<laughs> อยู่ โอเค
เดี๋ยวไปเปิดตัวที่นู่นเนาะว่าเดี๋ยวนัดกันว่า เพจบุญบารมีปู่ย่านาคราชหรือผมอรุณศักดิ์จะไปสัมภาษณ์พี่แอฟ
ครับ
ไปดูรีสอร์ทด้วยไปดู ฐานปฏิบัติธรรมนะครับต่อไปอาจจะเป็นสำนักใหญ่ก็ได้เนาะ
เที่ยว <laughs> ไปเที่ยวแล้วกัน
<laughs> เป็นศิษย์อาจารย์นี่จะรู้สึกจะแม่นทุกคนแล้วก็ หลายคนนะฮะที่ได้เป็นเต็มองค์แล้วก็ ช่วยเหลือคนผู้คนเดือดร้อนขอบคุณมากครับเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับเดี๋ยวตามไปดูรีสอร์ทพี่แอฟนะครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ ครับยินดีครับ